สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวลัคนาราศีกุม สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูกันนะคะว่าความรักของชาวกุมค่ะ ช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์ ตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด เนี่ย ก็ยังได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ ซึ่งดีมากๆ ดาวศุกร์คือดาวตัวแทนความรักและการเงินนะคะ พอ หลังจาก ยี่สิบเอ็ด ดาวศุกร์ก็จะย้ายราศีไปได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยนะคะ ชาวราศีกุมก็จะโชคดีมากๆนะคะ โชคต่อเนื่องนะคะ บอกว่าโชคต่อเนื่อง ทั้งเรื่องของการเงิน และก็เรื่องของโอกาสต่างๆ แล้วก็คนโสดนะคะ คนโสดก็น่าจะมีโอกาสในเรื่องของความรักด้วยนะคะ แต่สำหรับคนที่มีปัญหาความรักก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะอย่างน้อยๆดาวเสาร์ก็ยังทับลักอยู่ นะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าชาวราศีกุมความรัก สิบห้า วันค่ะ เป็นยังไงบ้าง อาจจะไม่ได้ครอบคลุมไปซะทุกท่านก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะคะ ชาวราศีกุมสิ่งที่โดดเด่นมากๆ คือโอกาส โอกาสงานใหม่ๆ โอกาสอะไรก็ได้ที่ใหม่ๆ โอกาสที่คุณตอนนี้คุณกำลังคิด คิดอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่ หรือคุณกำลังจะใช้เวลาในช่วงตรงนี้หยุดนิ่งเพื่อหยุดคิดว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้าง ตัวเองมีพรสวรรค์อะไรบ้างนะคะ ของชาวราศีกุม ส่วนชาวราศีกุมช่วงนี้ เอ่อ คู่รักครอบครัว ก็อาจจะมีเรื่องต้องใช้จ่ายเงินนะคะ อาจจะมีเรื่องในเรื่องของค่าใช้จ่ายเงิน ถ้าเป็นค่าใช้จ่ายเงินในการลงทุนก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ไม่เป็นไร ส่วน บางเคสก็อาจจะมีความกังวลว่า เอ๊ะ เงินที่เรารอคอยมันจะได้ไหมนะคะ ส่วนบางครอบครัวช่วงนี้ชาวราศีกุมอย่าลืมว่าดาวเกตอยู่ร่วมกับดาวเสาร์แล้วทับลักคุณเนี่ยช่วงนี้โชคมานะคะ โชคมาจากเซนส์ นะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสไปทำบุญเดินสายไปเกี่ยวข้องกับงานบุญ หรือคุณอาจจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ หรือถ้าคุณอยู่ในสายมูเตลูก็ไม่แน่จะนำพาโชคมาให้กับคุณด้วย หรือช่วงนี้คุณจะไปมูเตลูเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะคะ ของชาวราศีกุม แล้วก็ บางเคสบางท่านชาวราศีกุมก็อาจจะโชคดีนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นปฐมเกณฑ์ก็อาจจะโชคดีบางครอบครัวอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของบุตรบริวาร นะคะ ลูกหลานนะคะ หรือมีข่าวดีในเรื่องของอะไรอ่ะ ลูกนะคะ ลูก ส่วนราศีกุมบางเคส มองในมุมมองว่าคุณอาจจะต้องตัดสินใจในเรื่องของงานนะคะ การเปลี่ยนแปลงงาน ต่างๆ ส่วน บางท่านโชคดีมากๆ ได้ข่าวดีในเรื่องของงานแล้วนะคะ แต่บางท่านได้ข่าวดีในเรื่องของงานเนี่ย บางทีอ่ะคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นกังวลว่า เอ๊ะ เราไปทำงานที่ทำงานใหม่เนี่ย เจ้านายจะส่งเสริมไหม เพื่อนร่วมงานจะดีไหม บรรยากาศจะดีไหม ได้ด้วย อันนั้น นั่นคือบางท่าน ที่กำลังคิดนะคะที่กำลังคิดหรือคุณอาจจะมีใครก็ได้เก่าๆผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆคนรู้จักเก่าๆนะคะช่วงนี้มีข้อเสนอหรือมีการทาบทามหรือมีการไปร่วมงานอารมณ์ประมาณแบบนั้น ส่วน <coughs> ใครที่ทำงานในใครที่ทำงาน ในสายงานระวัง ระวังนิดนึงระวังปัญหาในสายงานนะคะระวังปัญหาในสายงานระวังอะไรใดๆก็ได้ที่ไปเกี่ยวข้องกับสายงานนะคะหรือผู้คนในสายงานหรือเพื่อนร่วมงานก็ต้องระมัดระวังเหตุการณ์มันจะเกิดเหตุการณ์ตรงนี้อาจจะเกิดในลักษณะที่ว่า ผิดใจกันไม่เข้าใจกันหรืออยู่ดีๆมีเรื่องมีเรื่องที่คุณจะต้องไปแก้ไขได้ทั้งนั้นเลยค่ะชาวราศีกุมช่วงนี้ อืม ก็ จะมองในอีกหนึ่งมุมมองด้วยนะ มองในอีกหนึ่งมุมมองว่าเออระมัดระวังสุขภาพร่างกาย คุณและผู้คนที่เกี่ยวข้องคุณด้วยนะคะของชาวราศีกุม ส่วน บางท่านก็มีเหตุค่าใช้จ่ายในการเรื่องของสุขภาพร่างกายได้นะคะส่วนในสำหรับคนที่มีปัญหาในความรัก อยากจะบอกว่าชาวราศีกุม ใครที่มีปัญหาในความรักช่วงนี้เนี่ยต้องให้ต้องให้ประคองอารมณ์มากๆนะคะต้องประคองอารมณ์มากๆอย่างเดียวเลยค่ะถ้าไม่ประคองอารมณ์เนี่ยมันจะมีเหตุปะทะเกิดขึ้นการผิดใจกันเกิดขึ้นการไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นหรือการไม่พูดคุยกันเกิดขึ้นต้องระมัดระวังมากๆนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาในความรักเนี่ย ส่วนใครก็แล้วแต่ที่ปัญหาเกิดไปแล้วก็คือการจบแล้วเราก็มองว่าชาวราศีกุมคุณจะรู้สึกว่า ยากมากเลยอะ ถ้าเขาเขาจะกลับมาหาคุณอะนะคะบางท่านคิดแบบนี้ หรือบางท่านมองในมุมกลับว่าอืมตัวเองเสียเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราคาดหวังอนาคตไว้มากแต่ทำไมมันเป็นการเสียเวลาจริงๆนะคะบางท่านก็คิดแบบนี้ด้วยส่วนใครที่กำลังห่างเหินนะ กลับมองว่าคุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการกลับมาถอยคนละก้าวเพื่อทบทวนนะคะเป็นการถอยคนละก้าวเพื่อทบทวนว่าระหว่างความรักของคุณตรงนี้เนี่ยคุณจะมีโอกาสหรือเปล่าวันข้างหน้าที่มันจะดีขึ้นแต่บางท่านก็กำลังอยู่ในห่วงคนตัดสินใจแล้วถ้ามันไม่มีโอกาสล่ะเราจะต้องเป็นยังไงเราจะต้องอยู่ยังไงเราจะต้องดำเนินดำเนินชีวิตไปในรูปแบบใดนะคะเพราะบางท่านก็ถอยห่างคนละก้าวอยู่ณปัจจุบันเพราะบางท่านมีการผิดใจกันบางท่านมีเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาพัวพันบางท่านมีเรื่องของการลับลมคมในหรือความไม่ซื่อสัตย์เข้ามาแทรกแซง และความรักนะคะมันก็ไม่ค่อยจะแน่นแฟ้นอยู่แล้วนะคะตรงนี้มันก็อาจจะเป็นเรื่องของการถอยห่างคนละก้าวเพื่อกลับมาทบทวนว่าถ้าความรักเนี่ย อ่ะคุณอาจจะทบทวนก็ได้ค่ะว่าถ้าความรักตรงนี้ เราลองพัฒนากันไหมเราลองปรับตัวเข้าหากันไหมแล้วถ้ามันดีขึ้นมันก็ดีไปนี่แหละคือการที่คุณทบทวนแล้วถ้ามันไม่ดีขึ้นล่ะแล้วคุณจะคิดยังไงแล้วคุณจะต้องทำยังไงนั่นก็คือการกลับมาทบทวนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งเขาบ้าง ต้องขออภัย เอฟ ซี มากๆนะที่เห็นมีคอมเมนต์เข้ามาว่าพูดคำว่านะคะเยอะมากเพราะว่าส่วนตัวจริงๆอ่ะพยายามจะกดดันตัวเองพยายามจะลดคำนี้นะคะพยายามมากๆต้องขออภัยจริงๆถ้าใครเข้ามาฟังแล้วแบบว่ารำคาญนะคะต้องขออภัยมากๆเนี่ยเห็นไหมมันก็ต้องมีคำว่านะคะอีกละโอเคมาดูกัน มีเรื่องของการปกปิดปิดบังหนีตัวเอง หืม หรือแม้แต่กระทั่งว่า เขาอาจจะรู้สึกถึงความอยากจะเป็นตัวของตัวเองก็ได้นะ หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าหรือตอนนี้เขากำลังจะให้ความสำคัญในเรื่องของการเริ่มการเริ่มต้นในเรื่องของหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่จนลืมสนใจคุณก็ได้นะคะบางครั้งบางคราวเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบนี้ได้หรือมองในอีกหนึ่งมุมมองอันนั้นคือมุมมองที่แบบว่าแย่กว่านั้นคือระหว่างความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า เออเขาอาจเขาอาจจะคิดว่าเอ้ยระหว่างเขากับคุณเนี่ยมันจะมีโอกาสเหรอในความในการสร้างอนาคตในการสร้างครอบครัวในการสร้างความก้าวหน้าร่วมกันอ่ามันอาจจะมีอะไรที่มันเข้ากันไม่ได้หรือมันอาจจะมีอะไรที่แตกต่างหรือมันอาจจะมีอะไรที่แบบว่ามันไม่ใช่แต่เรามองว่าคนคนนี้นะคะเขาก็อาจจะรู้สึกว่าถ้าความรักมันอึดอัดถ้าความรักมันไม่ใช่เขาคิดว่าเขาก็มีสิทธิ์เลือกเลือกที่จะไปเรียนรู้คนใหม่ๆไหมอารมณ์ประมาณแบบนั้นได้ส่วนใครก็แล้วแต่ที่ เอ่อความรัก ตัวเองอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจน ตัวเองอยู่ในสถานะที่ต้องปกปิดปิดบังแล้วเขามีคนอื่น กลับมองว่าคนอื่นน่ะมันเป็นหน้าเป็นตาเขาไหมหรือคนอื่นเนี่ยสังคมรอบข้างเขาสังคมรอบข้างเขารับทราบกันดีอยู่แล้วหรือเปล่าหรือเพราะด้วยภาระเพราะหน้าที่เขาก็เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วหรือเปล่านะคะตรงนี้มันก็ค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากที่จะที่จะชัดเจนกับคุณนะคะ โอ้ไพ่เปิดออกมาเนี่ย อืม แล้วก็ในบางเคสมีเกณฑ์การห่างแล้วนะ การห่างตรงนี้เขาอาจจะโฟกัสชีวิตของเขาในวันข้างหน้าว่าเขามีสิทธิ์คบหาสมาคมกับใครก็ได้ที่รู้สึกได้ว่าอ่ะก็น่าจะสินเสมอหรือเหมาะสมหรือคู่ควรนะคะนั่นคือบางเคสที่ห่างแล้วจริงๆคือเขาก็เขาก็ต้องการห่างแหละเขาอาจจะรู้สึกว่าอ่ะคบค้าสมาคมกับคุณนานๆไปแล้วมัน มันมีอะไรที่มัน มันมีอะไรที่มัน ยากหรือมันมีอะไรที่มันเข้ากันไม่ค่อยได้ อารมณ์ประมาณแบบนั้นได้ หรืออารมณ์ประมาณว่าเขาคิดว่ายังไงเขาก็มีสิทธิ์เลือกเขาพอใจในชีวิตความเป็นอยู่ของเขา เขาพอใจในการเลือกของเขา เขาอยากพอใจในการกระทำของเขาแบบนี้ว่าเออยังไงเขาก็มีสิทธิ์คุยกับคนอื่นไหม นั่นคือคนของคุณค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะใครที่เป็นแค่แฟนกันเฉยๆนะ เป็นแค่แฟนหรือเป็นแค่คนคุยกันเฉยๆ ก็กลับมองว่าคนคนนี้เขาก็ยังไม่น่าจะพร้อมที่จะหยุดอยู่ที่คุณนะคะ เพราะเขาก็รู้สึกว่าชีวิตของเขาก็เป็นแบบนี้แหละ เขายังอยากจะมีสีสัน หรือเขายังอยากจะมีคนอื่นคุย ส่วนในบางเคสคนของคุณเนี่ยมีเจ้าของนะคะ นั่นคือบางเคส นั่นยิ่งแล้วใหญ่เลย คบค้าสมาคมกับคุณมันไม่มีอะไรเป็นข้อผูกมัดกันอยู่แล้วอะนะคะ ถึงเวลาถ้าเขาณวันนี้เขารู้สึกว่าเออเขาเริ่มเริ่มรู้สึกว่าเขาอยากจะเว้นระยะห่าง อันนั้นก็เขาอยากจะเว้นระยะห่างจริงๆนะคะ ตรงเนี้ย มาดูความในใจของชาวกุมค่ะ ความสัมพันธ์ มันไม่ได้ดีขึ้นไปถึงไหนเลยค่ะ ที่คุณรู้สึกได้แบบนี้ แล้วคุณก็รู้สึกว่าทำไมเขาไม่ยอมแก้อะไรเลย หรือเขาไม่ยอมไม่ยอมพยายามทำอะไรให้มันดีขึ้นเลย หรือคุณรู้สึกได้ว่ามันพยายามมันก็ไม่เป็นผล หรือคุณจะรู้สึกได้ว่าอ่ะปัญหาเนี่ยมันสะสมเป็นดินพอกหางหมูมาสักพักใหญ่ๆแล้ว แล้วความรักมันก็วนลูปเดิม ณ เวลานี้ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องตัดสินใจ move on เราก็มองว่าคุณก็อยู่ในห่วงของคนที่รู้รู้คำตอบ แต่ตัวเองก็ยังยังอยากจะมีหวังอะตัวเองก็ยังไม่ยังยังไปไหนไม่ได้ หรือว่ายังลืมไม่ได้ อารมณ์ประมาณนั้น นั่นคือความในใจของคุณนะคะ หรือยังไม่ไม่สลัดอะอารมณ์ประมาณว่าฉันก็ยังสลัดไม่ได้ไหมอะอืมส่วนในบางเคสจบเรียบร้อยแล้ว คุณอาจจะเป็นฝ่ายคิดตัดสินใจจบเองด้วยตัวตนของคุณเองก็ได้ว่าความสัมพันธ์ตรงนี้ระหว่างคุณกับเขามันไม่ได้ดีขึ้นไปไหนเลย ไม่ได้คืบหน้าไปไหนเลยนะคะ แล้วก็ปัญหามันก็ไม่ได้แก้ไขอะไรไปไหน คุณอาจจะคิดว่าเออเขากับเราอาจจะไม่เหมาะสม อาจจะไม่คู่ควรกัน อาจจะไม่สมน้ำสมเนื้อกันนะคะ ตัวเองอาจจะเป็นฝ่ายตัดสินใจที่จะเลือก move on ก็ได้ เลือกโอกาสวันข้างหน้าได้ เลือกมองวันข้างหน้าได้นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่คุณตอนนี้ก็หมายถึงอะไรล่ะ ต่อให้เขาเป็นฝ่ายตัดสินใจ ต่อให้เขาต้องตั้งตั้งใจจะ move on หรือตั้งใจจะว่าเอ่อทำอะไรตามอำเภอใจหรือเอาแต่ใจตัวเอง หรือว่าเขาพอใจในการกระทำของเขาก็แล้วแต่ คุณอาจจะต้องกลับมาทบทวนจริงๆ ว่าวันข้างหน้าเนี่ย คุณจะทุกข์กับความรักแบบนี้ หรือคุณจะเลือกมองอนาคตตัวเอง หรือคุณจะเลือกทางเลือกใหม่นะคะ นั่นคือบางท่าน ส่วนใครที่จบแล้ว คุณก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองน่ะสมควรแก่เวลาแล้วเสียเวลากับความรักครั้งนี้มายาวนาน เราเสียเวลาไปเพื่ออะไรเนี่ย แล้วเรามันมันไม่มีอะไรดีขึ้น คุณอาจจะตัดสินใจมองทางเลือกใหม่เพื่ออนาคตของตัวเองก็ได้ เพราะคุณก็ไม่รับทราบดีหรอกว่าอนาคตคนเราไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงก็ตาม จะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามนะคะ แต่เราก็มองว่าคุณก็อยากจะลองเลือกอนาคตนะคะ ลองเลือกอนาคตหรือลองเลือกทางเลือกใหม่ดูนะคะ นี่คือความในใจของชาวกุม เขา ตัวเอง ใจของเขาอะ ถ้าจะให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมมันไม่มีหรอก เขาตั้งใจจะ move on ไหมเราก็มองว่าความตั้งใจ move on จริงๆเขาอาจจะมีใครที่เขาเริ่มไปสานสัมพันธ์หรือเริ่มไปคุยแล้วเริ่มมองเห็นโอกาสนะคะเริ่มมองเห็นโอกาสที่มันมีความก้าวหน้ามากขึ้นพัฒนากันมากขึ้น หรือการให้ใจของเขาไปให้ใจกับคนอื่นเริ่มมีมากขึ้นได้นะคะนี่คือความในใจแล้วนะ แล้วก็มองว่าอะไรต่างๆนานาเขาไม่ได้เลือกความความรักอย่างเดียวนะคะ เขาเลือกอนาคตด้วยเขามองอนาคตด้วยว่าเขาว่าอะไรก็แล้วแต่ใครก็แล้วแต่ที่เขาเลือกมันต้องเหมาะสมมันต้องคู่ควรสมน้ำสมเนื้อไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นในเรื่องของสังคมด้วยชีวิตความเป็นอยู่ด้วยความไม่แตกต่างด้วย แล้วก็มองในมุมมองว่าตอนนี้เขาเขาแบบว่า ใจเขาไป ไปผูกพันกับใครบางคน หรือเขาอาจจะไปผูกพันกับใครบางคนที่คนคนนั้นถ้าในนี้เขาฟ้องอาจจะเป็นคนมีตำหนิก็ได้ หรือไม่รู้ อาจจะเป็นคนเก่าเขาที่เขายังมีใจได้หรือคนที่เขามีภาระผูกพันกันได้ นะคะหรือตัวจริงเสียงจริงก็ได้หรือรักเก่าของเขาก็ได้ใดๆก็ได้ได้ทั้งนั้นแต่หมายถึงอะไรหมายถึงว่าตอนนี้เขามองอนาคต ความรักเขามุมมองแบบนั้นมุมมองอยู่ในความรักของหนึ่ง ผลประโยชน์ความสำเร็จ ความก้าวหน้าความคู่ควรความเหมาะสมต่างๆไม่ได้มองมุมมองความรักอย่างเดียวเป็นที่ตั้งนะคะทุกอย่างมันต้องควบคู่กันไปด้วย ส่วนระหว่างคุณเนี่ยก็บอกแล้วว่าเออถ้าจะให้มองเนี่ย ถ้าจะให้มองเนี่ยกลับมองว่าเขา ใจเขาอะ ไม่ได้คิดจะหวนนะ นะคะคิดว่าไม่ได้คิดจะหวน หรือมองในอีกมุมมองก็ได้มองในอีกหนึ่งมุมมองว่าสำหรับคนที่กำลังมีปัญหากันอยู่ ยังแค่ถอยกันคนละก้าวอยู่อ่ะไม่แน่เขาอาจจะรอดูจังหวะเวลาก็ได้ว่าอ่ะระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเรามาตกลงอะไรต่อกันกันนะคะการตกลงตรงนี้อาจจะเป็นการตกลงในลักษณะที่ว่าอ่ะต่างคนลองต่างไปให้โอกาสกับตัวเองดูซิ หรือรอจังหวะเวลาว่าเอ้ดูซิว่าคุณกับเขาจะกลับมาเข้ากันได้ดีไหมจะกลับมาคืนดีกันได้ไหมหรือจะกลับมาเป็นแบบเดิมได้ไหมการถอยห่างคนละก้าวแต่ถ้า กลับมาเป็นแบบเดิมได้มันก็โอเคแต่ถ้ากลับมาเป็นแบบเดิมไม่ได้ก็ก็อาจจะมองในมุมมองว่า move on หรือการถอยห่างคนละก้าวมันเป็นช่วงจังหวะห่างแล้วเขาไปคุยกับคนอื่นเขาอาจจะอยู่ในช่วงของคนที่กำลังชั่งใจได้โลเลใจได้หรือกำลังตัดสินใจได้ว่าเอ๊ะถ้าเขากับเรามันไปต่อยากอ่ะเขาก็ยังมีคนอื่นเป็นตัวแปร นะคะ มาดูบทสรุป ชาวราศีกุม กลุ่มคนโสดรอแป๊บหนึ่งนะ ชาวโสด รักครั้งนี้คุณจริงๆคุณหมายมั่นปั้นมือมากเลยอะ ว่าความรักครั้งนี้มันสุขสมหวังแน่ๆ นะคะอารมณ์ประมาณนั้นเลยค่ะแต่สุดท้ายท้ายสุดก็ต้องกลับมาผิดหวังแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดก็ต้องกลับมารู้สึกได้ว่าเฮ้ยเราเสียเวลามากเลยอะมันเป็นการเสียเวลาสูญเสียเวลาแต่บางท่านสูญเสียเวลาก็ยังเสียดายเวลาที่ผ่านมาอีก นะทั้งทั้งที่ว่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะเริ่มต้นไปแล้วมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะเว้นระยะห่างไปแล้วมีฝ่ายใดมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย หรือเขานี่แหละเอาง่ายๆนะคะคือถอยห่างคนละก้าวไปเรียบร้อยแล้วอะแล้วก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเขาก็ได้นะคะเริ่มไปมี เริ่มไปมีโอกาสทางเลือกใหม่ของเขานะคะนี่คือบทสรุปนะแล้วก็อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆสิ่งที่คุณต้องคิดได้ว่าคือโอเคเสียเวลาอดีตก็เสียเวลาอดีตไปพอแค่นั้นพอไหมแล้วเราเริ่มต้นใหม่ดีกว่าไหมปล่อยเขาไปดีกว่าไหมเผื่อเขาไปมีอนาคตกับคนอื่นที่ดีกว่า นะคะมันเป็นการจำยอมเสียสละเสียโอกาสตรงนี้ไปอะนะคะตรงนี้มันอาจจะดีกว่าเสียเวลาต่อได้หมดทั้งนั้นนี่คือบทสรุปของชาวกลุ่มที่มี คู่ที่มีปัญหานะคะความรักที่มีปัญหา ชาวโสด โอ้โห โอ้โห ปลดปล่อยปล่อยวางอดีตเพื่ออนาคตเพื่อการเริ่มต้นใหม่เพื่อโอกาสใหม่ๆเพื่อโอกาสแห่งความสุขแล้วก็ความสมหวังใหม่ๆค่ะตอบมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ชาวราศีกุมช่วงนี้อาจจะ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนเก่าๆด้วยที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เพราะว่าดาวเกตกับดาวเสาร์ทับรักอาอาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้นะรักเก่าๆก็ได้ตรงนี้เพื่อนเก่าๆก็ได้เข้ามาในชีวิตได้ค่ะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะได้พบรักครั้งใหม่ได้จากการเปลี่ยนแปลงงานจากการโยกย้ายปรับเปลี่ยนงานจากการเดินทางได้ทั้งนั้นนะคะของชาวราศีกุม ส่วนในบางเคสนะคะบางเคสความรักครั้งนี้ จะส่งผลดีมากๆนะคะของชาวราศีกุมจะส่งผลดีมากๆใครที่มีคนเข้ามาคุยแล้วก็ให้พยายามหรือคุณอาจจะพยายามลองดูลองพยายามคุยดูลองพยายามพัฒนาดูลองพยายามแบบว่าเปิดใจดูนะคะคุณอาจจะลองพยายามเปิดใจดูก็ได้ว่าอ่ะเผื่อความรักครั้งนี้มันจะอาจจะทำให้อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เออเราก็น่าจะเจอแบบในลักษณะคนที่เหมาะสมกับเราเราน่าจะเจอใครสักคนหนึ่งเออคนคนนี้เขาอาจจะดีก็ได้บางท่านก็พยายามเปิดใจอยู่แต่ถ้าใครเปิดเลยชัดเจนเลย ชาวกุมคุณกำลังจะได้พบคนคนนี้อาจจะเป็นคู่ของคุณนะ อาจจะเป็นคนที่คุณหวังคุณฝันมายาวนานแล้วอะนะคะ อารมณ์ประมาณนั้นได้ อาจจะเป็นคนที่คุณโอ้โห ชีวิตนี้มันไกลเกินเอื้อมจริงๆ ความรักแบบนี้ แต่สุดท้ายท้ายสุดคุณก็ได้เจอความรักแบบนี้ มันก็หมายถึงว่าอะไร คนนี้แหละคือคนที่เราตามหา นะ ต่อให้ไกลเกินเอื้อม ต่อให้คุณคิดว่าเอ้ยไกลเกินเอื้อมมากๆเลย อ้าว กลับกลายเป็นว่า มาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนะคะ ของชาวราศีกุม แล้วก็บางท่าน ก็จะได้คนไกลด้วย คนไกลด้วย คนเอ่อมีตำหนิก็ได้ไหมก็ได้ แต่มองว่าได้คนไกล หรือบางเคส บางเคสเนี่ย จะมองในมุมมองว่าคุณอาจจะเดินทางไปไหนก็ได้ หรือการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานอย่างเงี้ย แล้วได้พบเจอได้ไหมก็ได้นะ ตรงนั้นน่ะ แล้วก็ในบางท่านบอกแล้วว่าจะมีเรื่องของเพื่อนเก่ารักเก่าเข้ามา ขอเก็บก่อนนะคะ ง่ายๆ จะได้ไม่รก อู้โดนปู่อีกแล้ว อ่ะมาดูกันค่ะ รอคำตอบจากคุณนะคะ คนคนนี้เขายังอยากจะใช้ความพยายามเข้ามาในชีวิตคุณนะ อาจจะอยู่ในช่วงของการรอคำตอบ หรืออาจจะอยู่ในช่วงของการพยายามทำให้คุณได้รู้สึกว่า เอ้ย เขาก็สามารถมาดู เขาก็สามารถมา support มาแชร์ มาแชร์ความรู้สึกกับคุณได้ หรือเขาก็คนนี้ก็มองว่าน่าจะเป็นคนจริงจังระดับหนึ่งนะ นะคะ ไม่จริงจังได้ไงบางท่านเจอคู่อะ แต่ชาวราศีกุมบางท่านก็รู้สึกว่า มันยังมีอะไรอดีตอะที่คุณยังไม่ลืม หรือ เขาคุณอาจจะกังวลก็ได้ว่าเขาคนนี้ที่เข้ามาในชีวิตเนี่ย มาในรูปแบบหวังผลประโยชน์หรือเปล่า มาในรูปแบบพวกเอ่อสแกมเมอร์หรือเปล่า มาในใครที่คบคนไกลนะ มาในรูปแบบไม่หวังหวังอะไรจากคุณหรือเปล่า อ่า อารมณ์ประมาณนั้นเนี่ย แต่เราก็มองว่ามองในมุมกลับเขาคนนี้แหละตั้งใจมาชอบค่ะ มีความชอบ มีความอยากจะเปิดใจ มีความอยากจะขายขนมจีบ มีความอยากที่แบบว่าอยากจะพัฒนาการต่อกัน และเขาคนนี้อาจจะหมายมั่นปั้นมือ หรือเขามีความจริงใจอ่ะ มันไม่ใช่แค่จีบอ่ะ มันมีอะไรที่มากกว่านะคะ มันมีอะไรมากกว่า หรือเขาคนนี้เขาก็อยากจะมีอนาคต เขาก็อยากจะมีครอบครัวก็ได้ แต่บังเอิญว่าแจ็คพอตมาตกที่ชาวราศีกุมที่เขามาชอบ ที่เขาจะจีบนะคะ ที่เขามามีใจ อารมณ์ประมาณแบบนั้นได้ แล้วก็ถ้าชาวราศีกุมคบไปคบมา อย่างที่บอก เขาคนนี้มองอนาคต ไม่ใช่ไม่ใช่แค่จีบกัน ไม่ใช่แค่คุยกันณวันนี้เท่านั้นนะคะ มันจะมีโอกาสในอนาคตค่ะ ส่วนในบางเคสเจอในลักษณะการไปเที่ยวกันเดินทางไกลได้หมดนะ คนคนนี้อาจอาจจะเป็นคนมีตำหนิได้ ต้องบอกไว้นิดนึงนะคะว่าอาจจะเป็นคนไกลและเป็นคนมีตำหนิ หรือมองในมุมมองว่าเป็นใครก็ได้ที่เคยห่างเหินจากคุณ จะมองว่าใช่ห่างเหินไหมอ่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อย เพราะว่าฝั่งคุณมันขึ้นมาให้เห็นละ แต่ฝั่งเขาเนี่ยยังไม่มีโผล่เลยเดี๋ยวก่อนนะคะ มองว่าอาจจะเป็นคนแบบนี้แบบแบบนี้ค่ะอาจจะเป็นคนถ้าเป็นคนใกล้ตัวอาจจะเป็นคนเคยแอบชอบ มากกว่าหรือเปล่า เนี่ยมาแล้วจริงๆเคยแอบชอบหรือกิ๊กเก่าหรือเพื่อนเก่า นะคะเพื่อกิ๊กเก่าเพื่อนเก่าเพื่อนสมัยวัยรุ่นเพื่อนสมัยไหนก็ได้เนี่ยเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะอาจจะอยากจะมาเปิดใจกับคุณน่ะแล้วเราก็มองว่าเขาก็น่าจะแอบชอบคุณมาสักพักแล้วด้วยถ้าเป็นเพื่อนเก่ากิ๊กเก่าเพื่อนเก่ายังไม่ได้ลืมนะคะกิ๊กเก่าก็ยังไม่น่าจะลืมไม่รู้ใครนะคะตรงนี้และอีกหนึ่งเคสก็คือ ชาวราศีกุมก็ไม่แน่บางเคส ได้เด็กมาชอบด้วยก็มีนั่นคือบางเคสนะคะของชาวราศีกุม รักเก่าถ่านไฟเก่ากิ๊กเก่าเพื่อนเก่า หรือเด็ก หรือแม้แต่กระทั่งว่าผู้ใหญ่ได้ ความรักค่ะ อะไรที่มันไม่ใช่ที่ผ่านมา เขาก็ฟ้องมาว่าคุณอาจจะเจอทุกข์คุณอาจจะเจอกรรมคุณอาจจะเจออะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกคุณถอดใจในเรื่องของความรักแต่ณวันนี้คุณกำลังจะเจอคู่พรหมลิขิตที่ทำให้คุณได้รู้สึกว่าคุณมีกำลังใจหรือมีความหวังอีกครั้งหนึ่ง นะจะมีใครเข้ามาดูแลกันกันและกันนะเป็นการดูแลกันและกันเป็นความห่วงใยกันเพราะตรงนี้เขาฟ้องมาว่าคุณกำลังจะได้เจอคู่รักพรหมลิขิต เป็นการสิ้นสุดเรื่องราวในอดีตเรามองว่าชาวราศีกุมเนี่ยที่เปิดมาเนี่ยคุณน่าจะมีอดีต แต่หมายถึงอะไรเป็นการสิ้นสุดเรื่องราวในอดีตเป็นการหมดหมดหมดทุกข์ในอดีตเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่อความสุขครั้งใหม่ความสุขครั้งใหม่กำลังจะมาเยือนชาวราศีกุมนะคะแล้วอย่าลืมว่าปีนี้ดาวพฤหัสเป็นปฐมเกณฑ์ด้วย อ่าชาวราศีกุมในหลายๆท่าน ในหลายๆท่านความรักครั้งใหม่อาจจะมีโอกาสในการสร้างอนาคตหรือการสร้างครอบครัว ใครที่ดีมากไปกว่านั้นก็คือการหมายถึงการลงเอยการตกแต่งการแต่งงานหรือการใช้ชีวิตร่วมกันนะคะตรงนี้การได้ใช้ชีวิตร่วมกันการที่จะเขาเรียกว่าสร้างอนาคตร่วมกัน นะคะส่วนใครที่เพิ่งจบกับความรักมา จริงๆแล้ว โอกาสความรักใหม่เนี่ยโอกาสมาหรือเขาพยายามจะบอกมาว่าชาวราศีกุมที่คุณจบกับความรักมาเนี่ยมันอาจจะทำมันอาจจะเป็นทุกข์ทุกข์จริงๆทุกข์หนักนะคะเพราะเสาทับรักทุกข์หนักอยู่แล้ว แต่การจบกับความรักเนี่ย ดวงชะตาค่ะเข้ามาทำการเปลี่ยนแปลงให้คุณได้พบเจอคู่รัก ให้เจอให้คุณได้พบเจอคู่ครองเจอเนื้อคู่ คู่ที่เป็นคนของคุณจริงๆก็ได้นะคะใครที่ทุกข์หนักมาหรือเพิ่งจบกับความรักมาหรือกำลังอยู่ในช่วงคนที่กำลังเปลี่ยนถ่ายหรือการปล่อยวางเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่โอกาสความสุขก็จะมาด้วยเช่นกัน นะคะ เลิศมากชาวราศีกุมคนโสดจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังจะมีการเริ่มต้น ในเรื่องของความรัก ผู้ใดก็ตามที่ความรักวนลูปเดิมแล้วไม่มีการพัฒนาเลยก็น่าจะถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงได้แล้วเขาก็ฟ้องมาอย่างนี้ไม่ไม่คนของคุณเปลี่ยนคุณก็เปลี่ยนมันถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงถ้าความรักใครที่ไม่ใช่คู่และเป็นความรักที่มันไม่มีการพัฒนาไปไหน ส่วนชาวโสดจะดีมากๆ Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love มากๆนะคะตรงนี้จะบ่งบอกถึงลักษณะที่ว่าความหวังอะไรใดๆที่คุณเคยจบมาที่คุณเคยทุกข์มาตอนนี้ความหวังที่มันเป็นความสุขมันจะคือโอกาสของคุณที่รอคุณอยู่เบื้องหน้าที่รอคุณอยู่ตรงหน้านะคะและความสุขตรงนี้ความหวังตรงนี้เป็นจริงไหมเป็นจริงค่ะมันไม่ใช่แค่ความหวังเวิ้งว้างเคว้งคว้างอะไรใดๆทั้งสิ้นมันคือความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้สิ่งดีๆเรื่องดีๆทั้งความรักและก็ Lucky Game ด้วยนะคะของชาวกุมนี่ก็คือเรื่องราวของชาวกุมสิบห้าวันชาวกุมจะดีมากๆอ่ะโดยเฉพาะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การงาน ความมั่นคงในการเงินนะคะความมั่นคงในงานโชคอะไรก็มานะคะเพราะดาวพฤหัสเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยได้ตำแหน่งเกณฑ์พิเศษอย่างเงี้ยปฐมเกณฑ์เขาเรียกเกณฑ์พิเศษ ก็จะส่งผลดีกับชาวราศีกุมมากๆนะคะโดยเฉพาะคนโสดทั้ง Lucky Game แล้วก็ Lucky Love ด้วย เนี่ยค่ะนะคะก็น่าจะประมาณนี้ช่วงนี้กำลังจะทยอยลงคลิปพิเศษนะคะในเรื่องของสิบสองราศี สำคัญนะคะสิบสองราศีสำคัญ อ่าเป็นจุดเปลี่ยนของคนเอ่อของเรานะคะครึ่งปีหลังแล้วก็ดาวเสาร์ เดินถอยหลัง นะคะดาวเสาร์ของราศีกุมมาจากภพวินาศ เดินถอยหลังรอสี่เดือนสี่เดือนเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวันอ่ะก็เดี๋ยวก็ไปติดตามกันได้ว่าการที่ดาวเสาร์เดินถอยหลังเนี่ย จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง นะคะ ก็น่าจะประมาณนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองปีนี้เป็นปีของชาวราศีกุม ที่ดีอีกที่ดีมากๆที่เขาเรียกว่า วนกลับมาหาคุณนะคะวนกลับมาหาคุณในรอบกี่ปีก็ไม่ทราบได้รอบถึงสองปีนี้แหละชาวราศีกุมดาวพฤหัสเป็นปฐมเกณฑ์ดีมากๆนะคะก็ขอให้คุณได้พบความสำเร็จมากๆโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากๆการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะสวัสดีค่ะ